จังหวัดระนอง เป็นจังหวัดทางภาคใต้ที่อยู่ติดกับทะเลอันดามันและประเทศพม่า มีทางหลวงหมายเลขสี่ หรือถนนเพชรเกษม ตัดผ่านเป็นเส้นทางคมนาคมหลักของจังหวัด แม้จะอยู่ติดทะเล แต่ในคลิปนี้ ผมจะนำเสนอสถานที่ท่องเที่ยวที่ปราศจากทะเล ไปพบกันเลยครับ กับ สิบ ที่เที่ยวจังหวัดระนอง หนึ่ง วัดบ้านหงาว ประเดิมสถานที่แรกด้วยความเป็นสิริมงคล ที่นี่คือวัดที่มีชื่อเสียงที่สุดของจังหวัดระนอง โดดเด่นด้วยอุโบสถลอยฟ้า ลักษณะเป็นอุโบสถสองชั้นที่มีความยาวถึง สิบห้า เมตร ภายในประดิษฐานพระประธานนามว่า หลวงพ่อดีบุก เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย ถือเป็นพระพุทธรูปดีบุกที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก มีความกว้าง เก้า ฟุต สูง สี่ เมตร โดยต้องใช้แร่ดีบุกมากถึง สาม ตัน บริเวณโดยรอบมีวังมัจฉาที่สามารถให้อาหารปลาได้อย่างใกล้ชิด อีกสิ่งสำคัญคือการเดินขึ้นบันได สามร้อยสี่สิบสาม ขั้น เพื่อพิชิตภูเหงาดาวดึงส์ อันถือเป็นภูเขาอันศักดิ์สิทธิ์ของจังหวัดระนอง สอง พระราชวังรัตนรังสรรค์ เป็นพระราชวังที่จัดสร้างขึ้นมาใหม่โดยอิงจากโครงสร้างเดิม เพื่อเป็นอนุสรณ์การเสด็จประทับแรมจังหวัดระนองของพระมหากษัตริย์สามพระองค์ นั่นก็คือรัชกาลที่ห้า รัชกาลที่หก และรัชกาลที่เจ็ด ถือเป็นสถานที่ที่เชิดหน้าชูตาของจังหวัดระนอง ในฐานะแหล่งท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ที่มีความสำคัญ ลักษณะเป็นอาคารไม้สามชั้น ที่สร้างด้วยไม้สักและไม้ตะเคียนทอง ภายในแบ่งเป็นห้องจำนวนหกห้อง มีทางเดินเชื่อมระหว่างอาคารทรงแปดเหลี่ยมกับอาคารท้องพระโรง โดยจะมีค่าเข้าชมผู้ใหญ่ ห้าสิบ บาท เด็ก ยี่สิบ บาท และชาวต่างชาติ หนึ่งร้อย บาท สาม บ้านร้อยปีเทียนสือ ถือเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวเมืองระนองที่ต้องห้ามพลาดโดยเด็ดขาด บ้านเทียนสือแห่งนี้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม โดยเจ้าของบ้านยอมสูญเสียความเป็นส่วนตัว เปิดบ้านโบราณที่มีอายุกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีให้เป็นพิพิธภัณฑ์ที่มีชีวิต ภายในอุดมไปด้วยภาพเก่า เครื่องเรือน และข้าวของเครื่องใช้โบราณมากมาย กลายเป็นแหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมของจังหวัดระนอง โดยเจ้าของบ้านเทียนสือคนปัจจุบันที่ชาวระนองรู้จักกันในนามโกสุบ ชาวจีนฮกเกี้ยนทายาทรุ่นที่สามในวัย หกสิบเจ็ด ปี ทำหน้าที่เป็นมัคคุเทศก์กิตติมศักดิ์ นำผมเที่ยวชมและเล่าเรื่องราวได้อย่างสนุกสนาน โดยโกสุบได้บอกว่าสถานที่แห่งนี้ไม่เก็บค่าเข้าชม โดยจะให้นักท่องเที่ยวร่วมสมทบทุนเป็นค่าน้ำค่าไฟตามแต่ศรัทธา สี่ จวนเจ้าเมืองระนอง จวนเจ้าเมืองระนองหรือค่ายเจ้าเมืองระนอง เป็นบ้านทรงจีนขนาดมินิมอล ถูกสร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยยี่สิบ ถือเป็นบ้านตระกูลณระนอง กรมศิลปากรได้ประกาศขึ้นทะเบียนให้เป็นโบราณสถาน ภายในบ้านเป็นที่เก็บรวบรวมสิ่งของสำคัญของตระกูลณระนอง ซึ่งมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจคือ ศาลบรรพบุรุษต้นตระกูลณระนองสี่รุ่น ในพื้นที่ยังมีบ่อน้ำโบราณที่ปัจจุบันไม่มีน้ำแล้ว บริเวณกำแพงของจวนเจ้าเมือง เป็นกำแพงอิฐ สร้างขึ้นเพื่อป้องกันศัตรูในสมัยปราบจลาจลอั้งยี่ แนวกำแพงมีความยาว เก้าร้อยห้าสิบสี่ เมตร สูง สี่ เมตร นอกจากนี้ยังมีต้นยางพาราที่ปลูกโดยพระยารัศดานุประดิษฐ์ หรือคอซิมบี้ณระนอง ผู้ที่นำยางพารามาจากประเทศมาเลเซีย และนี่ก็คือต้นยางพาราที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทย ห้า วัดสุวรรณคีรีวิหาร วัดสุวรรณคีรีวิหาร หรือวัดหน้าเมือง ถือเป็นวัดแห่งแรกของจังหวัดระนอง เป็นพระอารามหลวงชั้นตรีชนิดสามัญ ศาสนสถานที่สำคัญคือ พระเจดีย์ดาทุ เป็นเจดีย์ที่มีสถาปัตยกรรมพม่า ตั้งอยู่บนฐานแปดเหลี่ยม จากฐานถึงยอดฉัตรสูงประมาณ สิบสาม เมตร มีกำแพงโดยรอบทั้งสี่ด้าน ตัวเจดีย์และกำแพงฉาบด้วยปูนทาสีขาว และยังมีเจดีย์อีกองค์นามว่า พระธรรมธาตุเจดีย์ศรีระนอง เป็นเจดีย์องค์สีขาวทรงปราสาทยอดทองความสูง ยี่สิบเก้า เมตร ใช้งบในการก่อสร้าง สิบสาม ล้านบาท ภายในบรรจุพระบรมสารีริกธาตุให้ได้สักการะ หก บ่อน้ำร้อนรักษะวาริน เป็นบ่อน้ำร้อนที่เกิดจากลำธารธรรมชาติ แบ่งออกเป็นสามบ่อ คือบ่อพ่อ บ่อแม่ และบ่อลูกสาว ทั้งสามบ่อมีอุณหภูมิประมาณ หกสิบห้า องศาเซลเซียส บ่อน้ำร้อนรักษาวารินมีแร่ธาตุที่สำคัญ และเป็นบ่อน้ำร้อนแห่งเดียวในประเทศไทย ที่ไม่มีสารกำมะถันเจือปนอยู่เลย จึงมีความบริสุทธิ์ สามารถดื่มได้โดยไม่ต้องผ่านการกลั่นกรอง จึงถือเป็นบ่อน้ำแร่ที่ดีที่สุดในประเทศไทย และมีคุณสมบัติดีเป็นอันดับสามของโลก บริเวณบ่อน้ำร้อนมีบริการห้องอาบน้ำแร่ และสามารถแช่เท้าได้ฟรีอีกด้วย นอกจากนี้ยังได้จัดแต่งภูมิทัศน์ให้เป็นสวนสาธารณะรักษาวาริน เจ็ด ภูเขาหญ้า ขึ้นชื่อว่าเป็นแลนด์มาร์คของจังหวัดระนอง แม้ผมจะมาเก็บภาพในช่วงเดือนที่ร้อนที่สุดของปี แต่ก็ไม่สามารถที่จะปฏิเสธที่จะไม่มาไม่ได้จริงๆ ภูเขาหญ้ามีลักษณะเป็นเนินเขาเตี้ยๆ มีเพียงต้นหญ้าขึ้นตามชื่อของภูเขา โดยจะมีความสวยงามแตกต่างกันไปตามแต่ละฤดูกาล ในช่วงฤดูแล้งนี้จะเป็นเนินเขาสีเหลืองทอง ถ้าหากได้มาเก็บภาพในฤดูฝนก็จะเห็นเป็นสีเขียวชอุ่ม จึงมีฉายาว่าภูเขาหญ้าสองสี พื้นที่โดยรอบเป็นลานกว้าง มีรั้วสีขาวกั้นไม่ให้รถเข้าไป มีทางเดินขึ้นไปบนยอดเขาเพื่อชมวิวมุมสูง ซึ่งผมก็ไม่พลาด แม้จะร้อนจนตัวแทบละลาย แปด วัดวารีบรรพต มีชื่อเดิมว่าวัดบางนอน เป็นวัดที่ตั้งอยู่บนเนินเขา เมื่อเดินขึ้นบันไดจะพบกับพระพุทธรูปปางห้ามญาติองค์ใหญ่ศิลปะพม่า โดดเด่นเป็นสง่าอยู่กลางแจ้ง โดยไฮไลท์ของวัดวารีบรรพตคือ องค์พระพุทธไสยาสน์ที่ถือเป็นพระนอนที่ใหญ่ที่สุดของภาคใต้ มีความยาวถึง ยี่สิบสอง เมตร สร้างขึ้นเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยเจ็ด ประดิษฐานอยู่ภายในวิหารพระพุทธไสยาสน์ เก้า จุดชมวิวเขาฝาชี พาฝ่าเส้นทางโค้งขึ้นเขา ไปบนเขาฝาชีที่อยู่ในการดูแลของอบต.บางแก้ว ที่นี่มีฉายาว่า ชมทะเลหมอกบอกลาตะวันณเขาฝาชี บนยอดเขามีความสูง สองร้อยห้าสิบเก้า เมตรจากระดับน้ำทะเล มองเห็นจุดบรรจบกันของคลองละอุ่น ที่ไหลลงสู่แม่น้ำกระบุรี อีกฟากฝั่งของแม่น้ำกระบุรี คือแผ่นดินประเทศพม่า ซึ่งเคยเป็นแผ่นดินไทยมาก่อน นอกจากนี้ยังมีเขาฝาชีคาเฟ่เปิดให้บริการอีกด้วย สิบ วัดปากจั่น ปิดท้ายด้วยวัดศิลปะพม่าที่งดงามที่สุดในจังหวัดระนอง โดดเด่นด้วยเจดีย์ชเวดากองจำลองที่มีชื่อว่า พุทธสุวรรณคีรีเจดีย์ มีความงดงามและเสมือนจริงจนได้รับฉายาว่าชเวดากองปากจั่น พุทธสุวรรณคีรีเจดีย์ มีการวางศิลาฤกษ์เมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ภายในบรรจุพระพุทธรูปหินหยกจำนวน สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์ ตั้งอยู่บนฐานกว้าง ยี่สิบเก้า เมตร มีความสูง หนึ่งร้อยแปด ฟุต นอกจากนี้ยังมีพระธาตุอินแขวนจำลองประดิษฐานอยู่เคียงคู่กับองค์เจ้าแม่กวนอิม มีอาคารสวรรค์สูง ห้า ชั้น เป็นจุดชมวิวมุมสูงของวัด และยังมีต้นตะเคียนคู่ที่ให้เลขอย่างแม่นยำ จนมีคนนำของมาแก้บนมากมายอย่างที่เห็น ทราบกันไปแล้วสำหรับแนะนำ สิบ ที่เที่ยวจังหวัดระนอง จังหวัดแห่งนี้ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวอีกมากมายเลยครับ แล้วผมจะนำมาเสนอให้ทราบกันอีกในโอกาสต่อไป ขอบคุณสำหรับการรับชม กดถูกใจ กดติดตามให้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ